ฉันยังจำวันแรกที่ได้พบกับดนัยได้ดีวันนั้นภายใต้ร่มเงาของอาคารคณะบริหารธุรกิจในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพฉันเป็นเพียงนักศึกษาปีสามธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งส่วนเขาคือดนัยผู้ช่วยศาสตราจารย์หนุ่มอนาคตไกลที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแสงแดดอ่อนๆของยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าของเขาทำให้รอยยิ้มที่ประดับอยู่บนริมฝีปากนั้นดูอบอุ่นยิ่งขึ้นไปอีกวิธีการพูดที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและแววตาคู่นั้น อ่า แววตาที่ทำให้ฉันรู้สึกราวกับว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในห้องโถงกว้างแห่งนั้นเราเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้นหลังจากการพบเจอกันหลายครั้งในห้องสมุดและกิจกรรมของมหาวิทยาลัยแรกเริ่มเป็นเพียงบทสนทนาสั้นๆเกี่ยวกับการบ้านและเรื่องเรียนแต่ไม่นานมันก็ถักทอเป็นเรื่องราวชีวิตของเราแต่ละคน ฉันเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับครอบครัวที่แสนจะธรรมดาของฉันพ่อเป็นพนักงานในโรงงานทอผ้าแถบสมุทรปราการแม่รับจ้างเย็บผ้าโหลอยู่กับบ้านและฉันคือลูกสาวคนเดียวที่พยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้ทุนการศึกษาจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของท่านทั้งสองในขณะที่ดนัยเล่าถึงครอบครัวที่เพียบพร้อมของเขาท่านเจ้าสัวอนันต์พ่อของเขาคือเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ส่วนคุณหญิงรตีแม่ของเขาเป็นไฮโซผู้มีหน้ามีตาในแวดวงสังคมทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบราวกับเทพนิยายจนกระทั่งวันที่เขาพาฉันไปทำความรู้จักกับครอบครัวของเขา การพบกันครั้งแรกกับคุณหญิงรตีและท่านเจ้าสัวอนันต์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารหรูใจกลางย่านสุขุมวิทบรรยากาศเย็นเฉียบจากเครื่องปรับอากาศไม่ได้ทำให้ฉันประหม่าเท่ากับสายตาที่ทั้งสองท่านมองมาฉันพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแสดงความเป็นตัวเองที่ดีที่สุดออกมาฉันอยากให้พวกท่านเห็นว่าถึงแม้ฉันจะมาจากครอบครัวธรรมดาแต่ฉันก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่และคุณค่าที่ฉันยึดถือ อ๋อ หนูนี่เองสินะลูกสาวคุณจรัสที่ทำงานโรงงานทอผ้านั่นคุณหญิงรตีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยขณะที่สายตาของท่านไล่มองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกำลังประเมินราคาสินค้าที่วางโชว์อยู่มันไม่ใช่คำถามแต่เป็นการตอกย้ำสถานะของฉันมีความรู้สึกเหมือนถูกเข็มเล็กๆทิ่มแทงซ่อนอยู่หลังถ้อยคำเหล่านั้น ค่ะคุณป้าฉันตอบเสียงแผ่วพยายามซ่อนความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเอาไว้ ก็ดีนะ มีความพยายามดีท่านพูดต่อพลางจิบไวน์ขาวในแก้วอย่างเชื่องช้าแต่ จะว่ายังไงดีล่ะมันก็ยากหน่อยนะที่จะจินตนาการถึงอนาคตของดนัยกับคนจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันขนาดนี้ ท่านเจ้าสัวอนันต์นั่งเงียบแต่แววตาของท่านบอกอะไรได้มากมายท่านดูอึดอัดอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกป้องฉันหรือแก้ไขความเห็นของภรรยาเลยแม้แต่น้อยดนัยที่นั่งอยู่ข้างๆฉันหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความอับอายคุณแม่ครับอย่าพูดแบบนั้นสิครับเขาพูดเสียงเบาแต่น้ำเสียงนั้นอ่อนแรงราวกับสายลมที่ไม่สามารถทะคลอนภูผาหินได้ นับตั้งแต่มื้อค่ำคืนนั้นทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปทุกครั้งที่ฉันได้พบกับครอบครัวของดนัยมักจะมีคำพูดเสียดแทงเล็กๆน้อยๆที่ทิ้งรอยแผลไว้ในใจเสมอบางครั้งก็เกี่ยวกับอาชีพของพ่อฉันบางครั้งก็เกี่ยวกับบ้านหลังเล็กๆของเราหรือแม้กระทั่งเรื่องการแต่งตัวของฉันที่ดูไม่หรูหราพอพวกท่านไม่เคยพูดออกมาตรงๆแต่คำพูดเหล่านั้นก็เหมือนยาพิษที่ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในใจของฉัน รินเพื่อนสนิทของฉันตั้งแต่สมัยมัธยมคือคนที่คอยรับฟังเรื่องราวทุกข์ใจของฉันเสมอบ่ายวันหนึ่งขณะที่ฉันโทรไปหารินทั้งน้ำตาเธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนาราแกจะปล่อยให้พวกเขาดูถูกแกแบบนี้ไม่ได้นะ แกมีคุณค่าในตัวเองถ้าในรักแกจริงเขาต้องลุกขึ้นสู้เพื่อแกสิ ฉันรู้ว่ารินพูดถูกแต่หัวใจของฉันยังอ่อนแอเกินกว่าจะปล่อยดนัยไปจนกระทั่งวันหนึ่งดนัยนัดฉันคุยอย่างจริงจัง นาราเขาเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพี่ พี่ว่าเราไปกันต่อไม่ได้แล้วพ่อกับแม่พี่ ท่านไม่มีวันยอมรับเราพี่พยายามแล้วนะแต่พี่ หัวใจของฉันเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้าฉันพยายามกลั้นน้ำตาแต่ก็ไม่สำเร็จนี่คือ ตอนจบแล้วเหรอคะฉันถามเสียงของฉันแต่พระเขาทำได้เพียงพยักหน้าแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดพี่ขอโทษนะ หลังจากวันนั้นฉันกลับบ้านด้วยสภาพหัวใจที่แหลกสลายเหมือนเศษแก้วคืนนั้นฉันร้องไห้จนแทบไม่มีน้ำตาเหลืออยู่พ่อกับแม่เข้ามาปลอบโยนฉันเบาๆที่ข้างเตียงถ้าเขาไม่เห็นค่าในตัวลูกก็ไม่ใช่ความผิดของลูกนะลูกเดี๋ยวลูกก็จะเจอคนที่ดีกว่านี้เองแม่พูดพลางลูบหัวฉันเบาๆแต่คำพูดเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถเยียวยาบาดแผลในใจฉันได้ หลายเดือนผ่านไปฉันจมอยู่กับความเศร้าโศกจนกระทั่งวันหนึ่งแม่เดินเข้ามาในห้องนอนของฉันที่รกเหมือนรังหนูท่านเปิดม่านออกให้แสงสว่างสาดส่องเข้ามาพอได้แล้วนาราท่านพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวถึงเวลาที่ลูกต้องลุกขึ้นสู้อย่าปล่อยให้พวกเขามาทำลายชีวิตลูกจงแสดงให้พวกเขาเห็นว่าลูกเป็นได้มากกว่าแค่ลูกสาวคนงานโรงงาน คำพูดของแม่ในวันนั้นปลุกฉันให้ตื่นจากฝันร้ายฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เพื่อดนัยหรือครอบครัวที่เย่อหยิ่งของเขาแต่เพื่อตัวเองและพ่อแม่ของฉันฉันจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่นามสกุลหรือสถานะทางสังคมแต่มันมาจากความมุ่งมั่นความพยายามและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ความเจ็บปวดในวันนั้นคือเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดมันผลักดันให้ฉันลุกขึ้นยืนอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะหญิงสาวผู้อ่อนแอแต่ในฐานะนักสู้ที่พร้อมจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ดนตรี ความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองได้จุดไฟในใจฉันให้ลุกโชนมันคือภารกิจที่ไม่ใช่แค่การเอาชนะคำสบประมาทแต่คือการสร้างคุณค่าให้ตัวเองเพื่อให้พ่อกับแม่ได้ภาคภูมิใจฉันรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญกับมัน ก้าวแรกของฉันคือการหางานเสริมทำ ตอนนั้นฉันยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นแอดมินในร้านค้าออนไลน์ของเพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่งชื่อว่าอิงฟ้าร้านของเธอขายสินค้าแฟชั่นนำเข้าถึงแม้เงินเดือนจะไม่มากนักแต่ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากที่นั่นตั้งแต่การจัดการสต็อกสินค้าการตลาดออนไลน์ไปจนถึงการสื่อสารกับลูกค้าแต่ฉันก็รู้ดีว่าการทำงานให้คนอื่นเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอฉันต้องการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองขึ้นมา วันหนึ่งขณะที่กำลังจัดตู้เสื้อผ้าเก่าๆฉันก็เจอเศษผ้าสวยๆหลายชิ้นที่แม่เคยใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวทำไมเราไม่ลองทำสินค้าแฮนด์เมดดูละของที่ไม่เหมือนใครและสามารถขายทางออนไลน์ได้ ตอนแรกฉันลังเลฉันไม่มีประสบการณ์ด้านการเย็บปักถักร้อยหรือทำงานฝีมือมาก่อนแต่ฉันก็นึกถึงคำพูดของแม่ที่ว่าถ้ามีความตั้งใจจริงก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นฉันจึงเริ่มเรียนรู้ทุกคืนหลังเลิกงานฉันจะนั่งอยู่หน้าจักรเย็บผ้าตัวเก่าของแม่ลองผิดลองถูกกับการทำกระเป๋าผ้าใบเล็กๆกระเป๋าสตางค์และเครื่องประดับจากเศษผ้าแน่นอนว่าผลงานในช่วงแรกนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบมีทั้งตะเข็บที่เบี้ยวลวดลายที่ผิดเพี้ยนหรือแม้กระทั่งชิ้นงานที่เสียหายระหว่างทำแต่ฉันก็ไม่เคยยอมแพ้ หลังจากที่ทำผลงานที่ค่อนข้างเรียบร้อยได้หลายชิ้นฉันก็เริ่มถ่ายรูปและอัปโหลดลงบนโซเชียลมีเดียในช่วงแรกๆแทบไม่มีการตอบรับใดๆมีเพียงเพื่อนสนิทไม่กี่คนที่มากดไลค์และให้กำลังใจแต่ฉันก็ไม่ท้อถอยฉันพยายามปรับปรุงคุณภาพสินค้าเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพเพื่อให้สินค้าดูน่าสนใจยิ่งขึ้นและลองใช้กลยุทธ์การตลาดง่ายๆอย่างการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆหลายสัปดาห์ต่อมาปาฏิหาริย์ก็เริ่มเกิดขึ้นลูกค้ารายแรกสั่งซื้อกระเป๋าสตางค์แฮนด์เมดของฉันเธอบอกว่าชอบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครและต้องการสั่งเพิ่มอีกหลายใบเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนหัวใจของฉันพองโตด้วยความดีใจนั่นคือช่วงเวลาแรกที่ฉันรู้สึกว่าความพยายามของฉันเริ่มจะเห็นผลแล้ว แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดมีอุปสรรคมากมายที่ฉันต้องเผชิญตัวอย่างเช่นเมื่อยอดสั่งซื้อเริ่มเพิ่มขึ้นฉันก็เริ่มทำไม่ทันเพราะต้องทำทุกอย่างคนเดียวตั้งแต่การเลือกซื้อวัตถุดิบการผลิตการแพ็คของไปจนถึงการตอบลูกค้าฉันยังเคยเจอปัญหาซื้อวัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพมาทำให้ลูกค้าผิดหวังและตำหนิกลับมามีหลายครั้งที่ฉันรู้สึกท้อแท้จนอยากจะล้มเลิกแต่ทุกครั้งที่รู้สึกแบบนั้นรินก็จะคอยอยู่เคียงข้างฉันเสมอ เธอมักจะแวะมาหาที่บ้านพร้อมกับของกินอร่อยๆหรือเครื่องดื่มอุ่นๆแล้วนั่งฟังฉันระบายความในใจแกมาไกลขนาดนี้แล้วนานารายอย่ายอมแพ้สิความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้านะคำพูดของเธอเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจทำให้ฉันมีแรงฮึดสู้ต่อไป ฉันตัดสินใจนำเงินเก็บทั้งหมดที่มีอยู่มาลงทุนอย่างจริงจังฉันเช่าห้องแถวเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเพื่อทำเป็นสตูดิโอและพื้นที่ทำงานขณะเดียวกันฉันก็เริ่มศึกษาเรื่องธุรกิจออนไลน์อย่างจริงจังมากขึ้นอ่านหนังสือเข้าฟังสัมมนาออนไลน์หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมกลุ่มชุมชนผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในกรุงเทพ อย่างช้าๆแต่ทว่ามั่นคงธุรกิจของฉันก็เริ่มเติบโตขึ้นสินค้าแฮนด์เมดของฉันเป็นที่รู้จักมากขึ้นและฉันก็เริ่มมีลูกค้าประจำอินฟลูเอนเซอร์ในท้องถิ่นบางคนถึงกับนำสินค้าของฉันไปโปรโมทในโซเชียลมีเดียของพวกเขา ในเดือนที่หกฉันสามารถสร้างรายได้มากพอที่จะจ่ายค่าเช่าสตูดิโอที่ใหญ่ขึ้นและซื้ออุปกรณ์การผลิตใหม่ๆได้แต่มีช่วงเวลาหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างไปโดยสิ้นเชิงวันหนึ่งมีลูกค้าคนหนึ่งเขียนรีวิวยาวเหยียดเกี่ยวกับสินค้าของฉันในอินสตาแกรมเธอเขียนว่าสินค้าของนอร์แฮนด์เมดไม่ใช่แค่ของธรรมดาธรรมดาแต่มีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังทุกฝีเข็มมีจิตวิญญาณของผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองขอบคุณที่สร้างแรงบันดาลใจให้ฉัน คำพูดนั้นทำให้น้ำตาฉันไหลออกมาไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เป็นเพราะความภาคภูมิใจเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าธุรกิจของฉันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเงินทองแต่ยังเป็นการสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้คนอีกด้วย พ่อกับแม่เองก็ภูมิใจในความสำเร็จของฉันมากพ่อมักจะแวะมาที่สตูดิโอเพื่อช่วยจัดการเรื่องการขนส่งส่วนแม่ก็มาช่วยเย็บสินค้าชิ้นพิเศษบางชิ้นท่านทั้งสองที่เคยถูกครอบครัวของดนายดูแคลนตอนนี้สามารถยิ้มกว้างได้อย่างเต็มภาคภูมิเมื่อเห็นความสำเร็จของฉัน แต่ท่ามกลางความสุขเหล่านี้ก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่ค้างคาอยู่ในใจฉัน แต่ในบางครั้งฉันก็ยังคิดถึงเขาเขาจะสบายดีไหมนะเขาจะมีความสุขกับชีวิตที่ไม่มีฉันหรือเปล่าแต่ฉันก็เตือนตัวเองเสมอว่าฉันจะหวนกลับไปหาอดีตไม่ได้ฉันต้องเดินหน้าต่อไป และและในที่สุดหนึ่งปีเต็มหลังจากที่ฉันเริ่มต้นธุรกิจการเชิญงานแต่งงานของดนัยก็ถูกส่งมาถึงบ้านตอนแรกฉันลังเลว่าจะไปดีไหมไปแล้วจะได้อะไร ในเมื่อเขาเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเองแล้วแต่รินพูดกับฉันว่าแกต้องไปนะนาราไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ให้พวกเขาได้เห็นว่าแกแข็งแกร่งแค่ไหนและแกก็ทำได้ดีแค่ไหนเมื่อไม่มีเขาและนั่นคือสิ่งที่ฉันตัดสินใจทำ หนึ่งปีผ่านไปนับตั้งแต่ฉันก่อตั้งธุรกิจเล็กๆของตัวเองมันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันจากสตูดิโอเล็กๆหลังบ้านตอนนี้ฉันมีทีมงานห้าคนซึ่งทุกคนล้วนเป็นเพื่อนสนิทที่เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของฉันสินค้าแฮนด์เมดของฉันไม่ได้เป็นที่รู้จักแค่ในประเทศแต่ยังเริ่มเจาะตลาดต่างประเทศด้วยร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่หลายแห่งติดต่อเข้ามาเพื่อขอเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ แต่ความสำเร็จนี้ก็ไม่ได้มาโดยง่ายมีหลายครั้งที่ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดมาจากคู่แข่งมีแบรนด์ที่ทำสินค้าคล้ายๆกันเริ่มปรากฏตัวขึ้นพยายามลอกเลียนแบบดีไซน์ของฉันและขายในราคาที่ถูกกว่าบางรายถึงกับปล่อยข่าวหรือว่าสินค้าของฉันใช้วัสดุคุณภาพต่ำทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย ฉันเคยตื่นตระหนกจะทำอย่างไรถ้าลูกค้าเริ่มคลางแคลงใจจะทำอย่างไรถ้าความพยายามทั้งหมดนี้ต้องสูญเปล่าแต่แล้วฉันก็นึกถึงคำพูดของแม่เมื่อมีคนพยายามจะดึงเราลงต่ำอย่าลดตัวลงไปเล่นกับเขาแต่จงแสดงความจริงให้เห็นด้วยการกระทำ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจสร้างความโปร่งใสฉันทำวิดีโอสารคดีสั้นๆเกี่ยวกับกระบวนการผลิตสินค้าของฉันตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบกระบวนการผลิตไปจนถึงการควบคุมคุณภาพฉันอัปโหลดวิดีโอนั้นลงบนโซเชียลมีเดียและผลตอบรับก็ดีเกินคาดลูกค้าจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจบางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณที่ทำให้เราตาสว่างเราจะขอเป็นลูกค้าประจำของคุณตลอดไป ไม่เพียงเท่านั้นฉันยังเริ่มได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรในงานสัมมนาเกี่ยวกับผู้ประกอบการในท้องถิ่นฉันได้แบ่งปันประสบการณ์ว่าฉันสร้างธุรกิจจากศูนย์ได้อย่างไรฉันเผชิญกับความท้าทายต่างๆอย่างไรและฉันยังคงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไปได้อย่างไร ในงานสัมมนาแห่งหนึ่งฉันได้พบกับนักลงทุนหนุ่มคนหนึ่งที่สนใจจะสนับสนุนธุรกิจของฉันเขาเสนอเงินทุนเพิ่มเติมเพื่อให้ฉันสามารถขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นได้ตอนแรกฉันลังเลเพราะกลัวว่าจะสูญเสียการควบคุมธุรกิจของตัวเองไปแต่หลังจากที่ได้ปรึกษากับรินและทีมงาน ในที่สุดฉันก็ตอบรับข้อเสนอนั้น ด้วยเงินทุนใหม่ฉันสามารถซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้นเช่าพื้นที่ทำงานที่ใหญ่กว่าเดิมและจ้างพนักงานเพิ่มได้ฉันยังเริ่มมองหาโอกาสในการส่งออกสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย ในเดือนที่สิบสองธุรกิจของฉันได้จดทะเบียนเป็นบริษัทสตาร์ทอัพอย่างเป็นทางการในชื่อ Nora Handmade Co ฉันเลือกชื่อนี้เพราะอยากจะจดจำไว้เสมอว่าฉันคือใครเด็กสาวธรรมดาที่เคยถูกดูถูกแต่สามารถลุกขึ้นมาได้ด้วยความพยายามของตัวเองโลโก้ของบริษัทคือรูปผีเสื้อที่กำลังโบยบินออกจากดักแด้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ฉันได้ผ่านมา ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่นำความสุขมาให้ฉันแต่ยังรวมถึงครอบครัวของฉันได้พ่อกับแม่ไม่ต้องทำงานในโรงงานหรือรับจ้างเย็บผ้าเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปตอนนี้ท่านทั้งสองมาทำงานในบริษัทของฉันช่วยดูแลเรื่องการขนส่งและจัดการสต็อกสินค้าทุกครั้งที่ฉันเห็นรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจบนใบหน้าของท่านฉันก็รู้สึกว่าทุกการเสียสละที่ผ่านมานั้นคุ้มค่าแล้ว แต่รินเพื่อนรักของฉันก็ยังเตือนสติฉันเสมอ นาราอย่าลืมนะว่าแกมาจากไหนอย่าให้ความสำเร็จทำให้แกหลงลืมตัวตนฉันพยักหน้ารับคำของเธอเสมอเพราะฉันรู้ดีว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อวันแต่งงานของดนัยใกล้เข้ามาฉันก็รู้สึกประหม่าขึ้นมาอีกครั้งรินให้กำลังใจฉันว่านี่ไม่ใช่การแก้แค้นนะนาราแต่มันคือการแสดงให้เห็นว่าแกได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่พวกเขาเคยวางไว้ให้แกแล้วให้พวกเขาได้เห็นด้วยตาตัวเองว่าตอนนี้แกเป็นใคร ฉันพยักหน้าช้าๆใช่แล้วเธอพูดถูกนี่ไม่ใช่การล้างแค้นแต่คือการพิสูจน์ว่าฉันมีที่ยืนในโลกนี้ได้ไม่ใช่เพราะสถานะทางสังคมแต่เป็นเพราะความพยายามและความทุ่มเทของฉันเอง หลายสัปดาห์ก่อนวันงานฉันเริ่มเตรียมตัวทุกอย่างฉันสั่งตัดชุดราตรีที่ดูสง่างามจากดีไซเนอร์ท้องถิ่นชื่อดังชุดนั้นเป็นสีทองอร่ามปักด้วยลวดลายที่ละเอียดงดงามเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ฉันได้รับมาฉันยังเลือกซื้อเครื่องประดับราคาแพงที่เข้ากับชุดฉันต้องการให้ตัวเองดูมั่นใจสง่างามและเป็นมืออาชีพ เมื่อวันงานมาถึงฉันรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นไม่เป็นสัมขณะนั่งอยู่ในรถฉันมองดูการ์ดเชิญงานแต่งงานอีกครั้งชื่อของดนัยและเจ้าสาวของเขาถูกพิมพ์ไว้อย่างสวยงามบนกระดาษหนาเนื้อดีฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามทำให้ตัวเองสงบลงพร้อมแล้วนะครับคุณนาราคนขับรถถามขึ้นฉันยิ้มบางๆข้าพร้อมแล้ว ฉันมาถึงโรงแรมห้าดาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาสถานที่จัดงานแต่งงานด้วยหัวใจที่เต้นระรัวที่นี่เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับงานแต่งงานของเหล่าชนชั้นสูงชั้นเก้าลงจากรถแท็กซี่ในชุดราตรีสีทองอร่ามผมเกล้าขึ้นอย่างเรียบร้อยและเครื่องประดับราคาแพงช่วยเสริมให้ดูสง่างามยิ่งขึ้นฉันจงใจเลือกการแต่งกายแบบนี้ไม่ใช่เพื่อโอ้อวดแต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันได้เปลี่ยนไปแล้วฉันไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาที่พวกเขาเคยดูถูกอีกต่อไป เมื่อก้าวเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงฉันสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความหรูหราในทันทีการตกแต่งเต็มไปด้วยดอกไม้สดโคมไฟคริสตัลที่ส่องประกายระยิบระยับและโต๊ะอาหารที่เรียงรายไปด้วยอาหารเลิศรสแขกเหรื่อทุกคนต่างสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมและเครื่องประดับราคาแพง ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งแล้วเดินเข้าไปในงานอย่างมั่นคง ไม่นานนักสายตาของฉันก็ปะทะเข้ากับคุณหญิงรตีและท่านเจ้าสัวอนันต์ทั้งสองกำลังยืนคุยอยู่กับกลุ่มแขกผู้มีเกียรติเมื่อพวกท่านหันมาเห็นฉันแววตาของคุณหญิงรตีก็เบิกกว้างขึ้นชั่วขณะก่อนที่ท่านจะพยายามปั้นรอยยิ้มบางๆซึ่งดูฝืนเต็มทีส่วนท่านเจ้าสัวอนันต์นั้นนิ่งเงียบแต่แววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่ยากจะปิดบัง สวัสดีค่ะคุณป้าคุณลุงฉันเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ยังคงความสุภาพขอแสดงความยินดีกับงานแต่งงานของดนัยด้วยนะคะ คุณหญิงรตีดูมีท่าทีอึกอักท่านรับคำทักทายของฉันด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อยอ้อนารา หนูก็มาด้วยเหรอเราไม่คิดว่าหนูจะมา ฉันยิ้มบางๆแน่นอนค่ะต้องมาสิคะวันสำคัญของดนัยทั้งที ท่านเจ้าสัวอนันต์พยักหน้าช้าๆเออ ขอบใจนะธุรกิจของหนูเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าไปได้ดีมากเลย ก็ต้องขอบคุณคำดูถูกในวันนั้นนะคะที่ทำให้ฉันมีแรงผลักดันมาจนถึงวันนี้ฉันตอบกลับไปอย่างนุ่มนวลแต่คำพูดนั้นก็คมกริบเหมือนมีดที่มองไม่เห็นสีหน้าของทั้งสองท่านเปลี่ยนไปทันทีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันกล้าพูดในสิ่งที่ฉันรู้สึกจริงๆและฉันไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อยที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นในฐานะนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นไม่นานดนัยก็เดินเข้ามาหาฉันสีหน้าของเขาดูสับสนปนเปทั้งดีใจและกังวลเขาอยู่ในชุดสูทสีดำสนิทผูกเนคไทสีน้ำเงินเข้มสายตาของเขามองมาที่ฉันด้วยความรู้สึกทึ่งซึ่งเป็นแววตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน นาราเขาเอ่ยเสียงเบาที่ไม่คิดว่าเธอจะมา ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในตอนแรกฉันตอบตามตรงแต่ฉันคิดว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เจอนายอีกครั้ง เขายิ้มบางๆแต่มีความลังเลอยู่ในแววตาเธอ เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะได้ข่าวว่าธุรกิจของเธอเติบโตเร็วมาก ฉันพยักหน้าใช่ฉันทำงานหนักมากเพื่อมาถึงจุดนี้ ดนัยนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพี่ พี่เสียใจกับเรื่องในอดีตนะเธอรู้ใช่ไหม ฉันจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขาตรงๆบางทีนะดนัยแต่สุดท้ายแล้วนายก็เป็นคนตัดสินใจเองและฉันก็เคารพการตัดสินใจของนาย เขาถอนหายใจยาวพี่หวังว่าเธอจะมีความสุขนะ ฉันมีความสุขดีและฉันก็หวังว่านายจะมีความสุขกับชีวิตที่นายเลือกเช่นกัน บทสนทนาของเราจบลงแค่นั้นพิธีการแต่งงานที่งดงามดำเนินต่อไปดนัยและเจ้าสาวของเขาสสิหญิงสาวที่ดูสวยสง่าเดินเคียงคู่กันไปยังแท่นพิธีฉันปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาดูเหมาะสมกันดีแต่เมื่อดนตรีบรรเลงขึ้นฉันกลับไม่รู้สึกอิจฉาหรือเจ็บปวดอีกต่อไปสิ่งที่ฉันรู้สึกมีเพียงความโล่งใจเพราะฉันได้ก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้วและกำลังมุ่งหน้าไปยังอนาคตที่สดใสกว่า ทันใดนั้นพิธีกรบนเวทีก็ประกาศชื่อฉันขึ้นเพื่อให้เกียรติกล่าวอวยพรในฐานะแขกคนสำคัญคนหนึ่งฉันประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ลุกขึ้นและเดินไปยังเวทีอย่างมั่นใจเมื่อไมโครโฟนมาอยู่ในมือฉันมองเห็นทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันรวมถึงคุณหญิงรตีและท่านเจ้าสัวอนันต์ที่ดูเหมือนจะยิ่งเกรงมากขึ้นไปอีกฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มพูด สวัสดีค่ะทุกท่านฉันกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้ดิฉันได้ขึ้นมาพูดในค่ำคืนนี้ก่อนอื่นดิฉันขอแสดงความยินดีกับดนัยและคุณสิสำหรับงานแต่งงานที่แสนวิเศษนี้นะคะ ฉันหยุดพูดชั่วครู่มองไปรอบๆห้องโถงที่เงียบสงัดและดิฉันก็อยากจะขอแบ่งปันเรื่องราวชีวิตเล็กๆน้อยๆค่ะเมื่อหนึ่งปีก่อนดิฉันเคยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตเคยถูกมองว่าไม่มีค่าและเคยคิดว่าดิฉันไม่สมควรที่จะมีที่ยืนในโลกใบนี้แต่ดิฉันได้เรียนรู้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสายเลือดหรือสถานะทางสังคมแต่มันถูกกำหนดด้วยการทำงานหนักและความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันเหลือบมองไปทางคุณหญิงรตีและท่านเจ้าสัวอนันต์ที่ดูร้อนรนยิ่งขึ้นดิฉันไม่เคยเกลียดใครสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับดิฉันในอดีตตรงกันข้ามดิฉันใช้มันเป็นแรงผลักดันเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นวันนี้ดิฉันมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทุกคนมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้ ฉันจบคำพูดของฉันด้วยรอยยิ้มที่จริงใจที่สุดเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วทั้งห้องโถงคุณหญิงรตีและท่านเจ้าสัวอนันต์นั่งนิ่งด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดพวกท่านคงไม่คิดว่าฉันจะกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าทุกคน หลังจากงานเลี้ยงเลิกราฉันก็เดินออกจากโรงแรมด้วยความรู้สึกโล่งใจฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้ใครต้องอับอายแต่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันมีคุณค่าพอที่จะมีที่ยืนในโลกใบนี้ และฉันก็ทำสำเร็จแล้ว คืนนั้นหลังจากที่ฉันกลับจากงานแต่งงานของดนัยฉันนั่งอยู่บนเบาะหลังรถแท็กซี่ด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายมีทั้งความโล่งใจความภาคภูมิใจและความคิดถึงอดีตจางๆฉันคิดถึงทุกสิ่งที่ฉันได้ผ่านมาตั้งแต่ความเจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธไปจนถึงความสุขจากความสำเร็จในวันนี้ฉันรู้ดีว่าดนัยอาจจะเสียใจกับการตัดสินใจของเขาแต่เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับทางเลือกนั้นทางเลือกที่จะทิ้งฉันไปเพราะแรงกดดันจากพ่อแม่และทางเลือกที่จะใช้ชีวิตที่อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจเขาอย่างแท้จริง เมื่อรถแท็กซี่จอดลงที่หน้าบ้านฉันก้าวลงมาด้วยหัวใจที่เบาสบายพ่อกับแม่ยังคงรอฉันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นท่านทั้งสองตรงเข้ามาสวมกอดฉันทันทีที่เห็นหน้าเหมือนกับว่าพวกท่านรู้ดีว่าฉันต้องการอ้อมกอดนี้มากแค่ไหน เป็นยังไงบ้างลูกแม่ถามพลางยื่นชาอุ่นๆให้ฉันหนึ่งแก้ว ฉันยิ้มอย่างอ่อนโยนดีค่ะแม่ทุกอย่างเรียบร้อยดี พ่อนั่งลงข้างๆและพยักหน้าช้าๆแล้ว ครอบครัวของดนัยล่ะ ฉันถอนหายใจเบาๆแล้วเอนตัวพิงโซฟาพวกเขาดูอับอายตอนที่เจอหน้าหนูแต่หนูไม่สนใจแล้วค่ะว่าพวกเขาจะคิดยังไงสิ่งสำคัญคือหนูได้พิสูจน์แล้วว่าหนูประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องพึ่งพาสถานะทางสังคมของใคร แม่กุมมือฉันไว้แน่นแม่กับพ่อภูมิใจในตัวลูกนะลูกผ่านเรื่องทั้งหมดนี้มาได้อย่างสง่างามที่สุด ฉันยิ้มรับรู้ถึงความอบอุ่นจากกำลังใจของพวกท่าน ท่านทั้งสองคือเหตุผลที่ทำให้ฉันมีแรงสู้มาตลอดถ้าไม่มีความรักและการสนับสนุนจากครอบครัวบางทีฉันอาจจะไม่มีวันนี้ หลายวันหลังจากงานแต่งงานดนัยโทรหาฉันฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจรับสายฉันอยากจะฟังว่าเขาจะพูดอะไร นาราเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังพี่อยากจะขอโทษขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตพี่รู้ว่าพี่ผิดพี่ควรจะกล้าหาญกว่านี้ในการปกป้องเรา ฉันนิ่งเงียบไปชั่วขณะเพื่อซึมซับคำพูดของเขาขอบคุณที่พูดออกมานะดนัยฉันขอบคุณสำหรับคำขอโทษของนายแต่ตอนนี้เราต่างก็อยู่บนเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว เขานิ่งไปพี่รู้พี่แค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่เสียใจจริงๆเธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะนาราและพี่ก็ดีใจที่เธอกำลังได้รับมัน หลังจากวางสายฉันไม่ได้รู้สึกดีใจหรือสะใจเลยฉันแค่รู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วจริงๆฉันหวังว่าเขาจะมีความสุขกับชีวิตของเขาเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันทางอารมณ์กับดนัยหรือครอบครัวของเขาอีกต่อไปทุกอย่างมันผ่านไปแล้วและฉันก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปโดยไม่หันกลับไปมองข้างหลัง หลายเดือนต่อมาฉันได้รับเชิญให้ไปพูดในงาน TEDx Talk เกี่ยวกับเส้นทางการเป็นผู้ประกอบการของฉันธุรกิจของฉันเติบโตอย่างต่อเนื่องและฉันก็เริ่มเจาะตลาดต่างประเทศได้สำเร็จแต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ฉันก็ไม่เคยลืมที่จะแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นฉันพูดถึงความสำเร็จแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการพูดถึงวิธีที่เราจะลุกขึ้นจากความล้มเหลวเผชิญหน้ากับความท้าทายและยึดมั่นในหลักการของตัวเองได้อย่างไร ฉันจะไม่มีวันลืมทุกคนที่เคยดูถูกฉันเพราะพวกเขาคือเหตุผลที่ทำให้ฉันทำงานอย่างหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่ฉันก็จะไม่ปล่อยให้ความแค้นหรือความเกลียดชังมาครอบงำจิตใจฉันเลือกที่จะมองไปข้างหน้าและทำแต่สิ่งดีๆต่อไป ฉันยังเริ่มทำงานเพื่อสังคมอย่างจริงจังทุกๆเดือนฉันจะแบ่งผลกำไรส่วนหนึ่งของบริษัทไปสนับสนุนโครงการการศึกษาสำหรับเด็กๆจากครอบครัวที่ขาดแคลนฉันอยากจะมอบโอกาสที่ฉันเคยเกือบจะไม่มีให้กับคนอื่นๆบ้าง ตอนนี้ทุกครั้งที่ฉันมองดูกระจกฉันไม่ได้เห็นเด็กสาวธรรมดาที่เคยอ่อนแอและเจ็บปวดอีกต่อไปแต่ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมั่นใจและพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งฉันไม่ได้สนใจอีกแล้วว่าใครจะมองฉันว่าเป็นแค่ลูกสาวคนงานโรงงานหรือจะมองฉันจากอดีตที่มืดมนของฉันฉันสนใจแค่อนาคตการสร้างธุรกิจของฉันการช่วยเหลือผู้อื่นและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ยังไม่สิ้นสุดแต่ฉันก็พร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่งที่จะเข้ามาความสำเร็จที่ฉันได้รับมานี้ไม่ได้เป็นของฉันคนเดียวแต่มันเป็นของพ่อแม่ที่รักฉันเป็นของเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างและเป็นของทุกคนที่เคยเชื่อมั่นในตัวฉันนี่คือบทพิสูจน์ว่าความพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเองสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้และนี่คือบทสรุปเรื่องราวของฉันเรื่องราวที่ฉันได้เอาชนะความเย่อหยิ่งของครอบครัวแฟนเก่าในวันแต่งงานของเขาไม่ใช่ด้วยความเกลียดชังแต่ด้วยความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ